เป็นแฮกเกอร์ 9Near แล้วก็ออกมาข่มขู่ว่าจะปล่อย ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของคนไทย ล่าสุดนะคะทางกองทัพบกนะคะได้ออกหมายจับแล้วนะคะแล้วก็ให้ติดตามตัวทุกช่องทางเพื่อมาเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายนะคะความคืบหน้ากรณีนี้ที่พลตรีหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกนะคะได้กล่าวถึงกรณีที่ตำรวจได้ออกหมายจับจ่าสิบโทเขมรัตน์นะคะแฮกเกอร์ 9Near แล้วก็ออกหมายเรียกภรรยาด้วยมาให้ข้อมูลค่ะซึ่งคดีนี้กองทัพบกนะคะได้ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกันอย่างต่อเนื่องนะคะเริ่มจากการให้ข้อมูลสถานภาพทางทหารของผู้ต้องหาแล้วก็การมอบหมายให้หน่วยต้นสังกัดนะคะเร่งติดตามตัวกำลังพลที่หลบหนีอยู่ในทุกช่องทางค่ะเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวนและดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะนอกจากนี้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงนะคะเพื่อให้ได้ข้อมูลสนับสนุนการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่อีกทางหนึ่งด้วย กำลังพลรายนี้เนี่ยขาดราชการตั้งแต่ สาม เมษายนนะคะโดยเมื่อ เจ็ด เมษายนทางหน่วยงานต้นสังกัดค่ะได้มีคำสั่งพักราชการจ่าสิบโทเขมรัตน์เอาไว้แล้วนะคะโดยหลังจากที่ศาลได้ออกหมายจับ ภรรยาผู้ต้องหาก็เป็นไปตามกระบวนการเหมือนกันนะคะในเรื่องของการสอบสวนสืบสวนคดีนี้ทางเจ้าหน้าที่ยืนยันนะคะว่าเป็นการแสวงประโยชน์ส่วนบุคคล ไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานของทางราชการแต่ยืนยันว่ากองทัพบกไม่นิ่งนอนใจค่ะประสานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ยังเร่งติดตามตัวกำลังพลอย่างต่อเนื่องค่ะย้อนดูไทม์ไลน์กันหน่อยนะคะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเนี่ยคือตั้งแต่ สิบหก มีนาคมได้มีการประกาศขายข้อมูลคนไทย ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อนะคะแฮกเกอร์ 9Near เนี่ยออกมาบอกว่ามีทั้งชื่อที่อยู่รหัสประจำตัวประชาชนเบอร์โทรศัพท์บนเว็บบอร์ดแห่งหนึ่งค่ะซึ่งอ้างว่าได้ข้อมูลมาจากหน่วยงานรัฐรัฐบาล ยี่สิบเก้า มีนาคมกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะหรือว่า ดี อี เอส เนี่ยก็ส่งเรื่องไปหาบริษัทเจ้าของโดเมนของ nine near ดอท โอ อาร์ จี เพื่อขอข้อมูลแบบลับๆค่ะ
สามสิบ มีนาคมนะคะ 9Near ได้มีการส่งข้อความหานักข่าวส่งไปหาคนดังพยายามอ้างว่ามีข้อมูลจริงหลังผ่านมาสองสัปดาห์รัฐเนี่ยไม่เล่นด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกัน 9Near ก็ขีดเส้นตายบอกว่าให้ให้ถึงวันที่ห้าเมษายนนะถ้าไม่จ่ายเงินจะเอาข้อมูลออกมาเปิดเผยผ่านทางเว็บไซต์
อืม
nine near ดอท โอ อาร์ จี นะคะโดยเปลี่ยนจากการขายข้อมูลเป็นการเรียกร้องให้ออกมายอมรับว่าข้อมูลหลุดมาจากที่ไหน สามสิบเอ็ด ค่ะมีนาคมกระทรวง ดี อี เอส นะคะก็สามารถปิดกั้นการเข้าถึงเว็บไซต์นี้ได้โดยเฉพาะในของประเทศไทยวันที่หนึ่งเมษายน 9Near ได้มีการประกาศยกเลิกปล่อยข้อมูลค่ะเนื่องจากผู้ที่มาขอซื้อข้อมูลจะเอาข้อมูลไปทำอะไรที่ร้ายแรงซึ่งไม่ตรงกับอุดมการณ์ของเขาสองเมษายนค่ะแฮกเกอร์แจ้งว่าเขาเนี่ยได้มีการเข้ารหัสข้อมูลเอาไว้แล้วมีโปรแกรมที่ตั้งเวลาเอาไว้ ทุกๆ เจ็ด วันเป็นเวลา สิบ ปีต่อจากนี้
ค่ะ
ถ้าถูกจับได้จะเริ่มให้โปรแกรมนี้ทำงาน โดยที่ไม่มีใครสามารถหยุดโปรแกรมนี้ได้ค่ะ
พอ สาม เมษายนนะคะ กระทรวง ดี อี เอส ก็แจ้งว่าได้ข้อมูลมาพอสมควร และรู้ตัวคนร้ายแล้วค่ะ แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าข้อมูลเนี่ยหลุดมาจากหน่วยงานไหน หก เมษายนค่ะ พนักงานสอบสวนกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็ขอศาลออกหมายจับแฮกเกอร์ 9Near ก็คือทหารยศจ่าสิบโทนะคะ ก็คือจ่าสิบโทเขมรัตน์เนี่ยแหละค่ะ เจ็ด เมษายนนะคะ หน่วยงานต้นสังกัดได้มีคำสั่งพักราชการเป็นที่เรียบร้อย แปด เมษายนออกหมายเรียกภรรยาของผู้ต้องหา ให้เข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนตำรวจไซเบอร์ค่ะ จนกระทั่งเมื่อวานนี้ สิบ เมษายนนะคะ ทางท่านผบตรยืนยันว่า ยังไม่มีการควบคุมตัวจ่าสิบโทผู้ต้องหา 9Near ได้ค่ะ ตามที่มีกระแสข่าวอยู่นะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานไปยังต้นสังกัด เพื่อให้นำตัวจ่าสิบโทรายดังกล่าวเนี่ยเข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนตำรวจไซเบอร์ ภายใน เจ็ด วันนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องใหญ่ที่ประชาชนกังวลนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าข้อมูล ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อเนี่ยคือหลุดไปหรือยังนะคะ ก็ฝากเจ้าหน้าที่จับกุมให้ได้ไวๆ จะได้สอบสวนขยายผลเพิ่มเติมนะคะ